เวทมนต์คาถาดูดจิต ให้คนทำตามที่เราสั่ง โดยภาวะโทรจิต และสิ่งนี้ต้องไม่อยู่เหนือเกินความเป็นจริง คุณต้องรู้จักยืนหรืออยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นไปได้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ขอให้คุณหาที่นั่งที่เงียบสงบ ที่นั่งที่คุณสามารถปล่อยตัวให้ทิ้งตัวลงไปได้ ไม่จะเป็นโซฟาและต้องเป็นห้องที่เงียบสงัดนะคะ หลังจากนี้ให้คุณหายใจตามที่กี้บอกนะคะ ด้วยการหายใจเข้านับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจนับ 1 2 3 4 หายใจออกนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทุกครั้งที่คุณเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด คุณสามารถใช้ทฤษฎีการหายใจ 448 ได้ ในหลาย ๆ ท่านไม่เข้าใจเรื่องของยุบหนอพองหนอรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ถูก หายใจแล้วมันเหนื่อยเลยไม่อยากที่จะมีสมาธิให้โฟกัสที่ 448 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้คุณนะคะ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออก ท้ายคลิปนะคะจะมีการเปิดไพ่ 12 ใบ ดูซิว่าสมาธิและแรงปรารถนาที่คุณกำลังส่งไปนั้นสำเร็จแล้วหรือยังนะคะ ถ้าคุณอยากให้ใครสักคนโทรหาคุณ ถ้าใครสักคนอยากให้ใครสักคนปลดล็อกคุณ ถ้าใครอยากให้ใครสักคนรักคุณ หรือรักไม่ได้นะคะ ไปบังคับจิตใจไม่ได้ แต่ให้เขา take action หรือกระทำการบางอย่าง ตามที่คุณต้องการ เพียงแต่เขานั้นต้องรู้จักกับคุณในโลกความเป็นจริง เช่น ให้เจ้านายเซ็นชื่อให้ผ่านงานเป็นต้นนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ให้คุณหายใจนับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำซ้ำอีก 4-5 ครั้ง โอเค นับจากนี้นะคะ ให้คุณหายใจออกทุกครั้ง ลืมเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมด ทุกเรื่องราวที่ผ่านมา 5 นาที 3 นาที 2 นาที ให้คุณคลายกังวลทั้งหมดออกไป ทุกการหายใจออก ความกังวลทั้งหมด จะ ผ่อนคลาย ทุกการหายใจออก ความกังวลทั้งหมดจะผ่อนคลาย ขอให้คุณไว้ใจในที่นั่งที่รองนั่งของคุณ ตอนนี้ในสมองคุณไม่มีสิ่งใดที่ต้องคิด ไม่มีสิ่งใดที่ต้องทำ ขอให้คุณไว้ใจใน ที่รองนั่งของคุณ ตอนนี้ในสมองของคุณ ไม่มีสิ่งใดต้องคิด ไม่มีสิ่งใดต้องทำ ไม่มีสิ่งใดต้องกังวล มีสิ่งเดียว คือความว่างเปล่า ลองหายใจเข้าไปที่กึ่งกลางระหว่างคิ้วค่ะ คุณจะรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ดิฉันจะนับถอยหลัง เพื่อจะนำคุณเข้าไปสู่การ เปิดตาที่3และความลึก ในสุด ผ่อนคลาย และลึก สมาธิ ที่สงบที่สุด ผ่อนคลาย เบาสบาย 5 4 3 2 1คุณลองนิมิตว่ามีตาที่3กำลังเปิด อยู่ระหว่าง คิ้วทั้งสองข้างของคุณนะคะ หายใจเข้าส่งพลัง ลมไปที่ตาที่3ให้ตาค่อยๆเปิดออก ค่อยๆลืมยิ่งหายใจเข้าไปตรงจุดนั้นมากเท่าไหร่ตาของคุณยิ่งเปิดจน สุขสว่าง ดวงตาใส สีเหลืองชมพูม่วงตามที่คุณต้องการ ขอให้คุณจินตนาภาพถึงหน้าของคนที่คุณปรารถนา จะให้เขาดำเนินการปลดล็อก จะให้เขาดำเนินการมารับคุณ จะให้เขาดำเนินการเซ็นเอกสารสมัครงาน นึกถึงหน้าเขาให้ชัด นึกถึงปากกาที่เขามาจรดให้กับคุณ นึกถึงผลที่จะออกมาแล้วคุณดีใจในวันนั้นให้อินกับภาพเป็น 4D ให้มากที่สุด นึกถึงคนที่เขาปลดบล็อกคุณ เห็นมือเขากำลังกดปลดบล็อกคุณไปที่ Facebook นึกถึงความดีใจหลังจากที่ได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา นึกถึงคนที่กำลังพิมพ์ข้อความมา นึกไปถึงหน้าเขาให้ชัดว่าเขาคิดจะพิมพ์ข้อความว่าอะไร แล้วหลังจากนั้นให้คุณนึกเลข1ถึง12ในจิตใจ ดิฉันจะบอกคุณนะคะ ว่า พลังงานที่คุณส่งไปถึงนั้น สำเร็จไหม ให้คุณหายใจออกแล้วบอกว่าขอบคุณพลังจักรวาล ดิฉันจะไม่กังวลใดๆอีก หลังจากนี้จะปล่อยให้จักรวาลทำงาน ถ้าคุณเลือกกองที่1หรือ เลข1คุณสามารถเอาอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ค่ะ ถ้าคุณเลือกหมายเลข2พลังจักรวาลจะทำงานให้คุณอย่าง ลุกโชกโชนไฟโชนโชกช่วย ชัชวาลคือได้ผลมากๆเลยนะคะ 3 คุณอาจจะต้องปรับจูนอะไรบางอย่างในตัวคุณให้พลังหยินและหยาง พลังความเครียดของคุณ พลังความทุกข์ของคุณ balance กัน ตอนนี้คุณปรับมาได้ดีแล้ว คุณเริ่มที่จะมีพลังความคลายกังวลมากขึ้น แต่ให้คุณลองทำอีกสักครั้งนะคะ ไพ่ใบที่4 ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทาง การช่วยเหลือ คุณจะได้รับความสามารถนั้น การ พุ่งทะยานไปสู่สิ่งที่ดีกว่า มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ใบที่5 การทำงานทั้งหลาย หรือใครที่สักคนที่จะมา take action ในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆให้คุณ คุณจะได้รับผลตอบแทนนั้นอย่าง สาสม และเขาเองก็เป็นคนที่มีอำนาจ มี power ในการทำสิ่งเหล่านั้นจริงๆ ใบที่5ค่ะ ถ้าคุณคาดหวังเรื่องของสิ่งที่คุณรักคุณหวง หรือการเงินสิ่งที่คุณปรารถนาในอนาคตคุณจะได้รับ ใบที่6 คุณกำลังมีดวงจิตที่สุกสกาว คุณปรารถนาสิ่งยากเย็นแค่ไหนคุณก็ได้มันค่ะ ใบที่7 อยากให้คุณ ลองทำสมาธิหรือผ่อนคลายความคาดหวังหรือให้คุณหายจากความเจ็บปวด ตอนนี้คุณมีความเจ็บปวด มีความทุกข์ มีความเศร้า มีความเสียใจเยอะมาก สิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามานั้นนะคะ มักจะเป็นความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจเสียมากกว่า ฉะนั้นคุณต้องไปดีท็อกซ์จุดนี้ ด้วยการ นั่งสมาธิ 448 ก็ได้นะคะ ใบที่8นะคะ คุณ มีความมั่นคง มั่งคั่งกำลังจะเริ่มต้น หรือถ้าคุณอยากให้ใครมั่นคงกับคุณ เขากำลังจะมา ใบที่9คือ The Sun ค่ะ สุดยอดแห่งความปรารถนาที่คุณต้องการ คุณสำเร็จ คุณเข้าถึงฌาน นั้นแล้ว ใบที่10นะคะ คุณเป็นคนที่สามารถ control โลกทางจิตวิญญาณได้ ส่วนเรื่องของความสำเร็จนั้น คุณยังคงต้องแบกรับภาระนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทาง การทำงาน ถ้าคุณเต็มใจที่จะแบก เป็น The แบก คุณสำเร็จ คุณจะได้รับแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ หรือได้หน้าที่การงานใหม่ ได้เดินทางไปที่ใหม่ๆได้ค่ะ ใบที่ 11นะคะ คุณตกไปในโลกของจิตวิญญาณที่ค่อนข้างหลอกตัวเองนิดนึง คุณอาจจะทำอะไรในที่ผิดอยู่หรือเปล่าคะสิ่งที่คุณปรารถนา อันนี้อาจจะต้องแก้ไขนะคะ ใบที่ 12 ความเจ็บปวดยังคงอยู่ คุณต้องดีท็อกซ์ด้วยพลังงาน 448 ความรักสามเศร้าหรืออะไรก็ตามที่โดนแย่งความผิดหวังนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ วิกกี้ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ฟังจนจบ แล้วก็ไลน์ 5964669 วิกกี้จบ Diploma Degree นะคะ ในเรื่องของคลินิก